คุณผู้ชมครับอย่างที่ได้กล่าวไว้ในต้นรายการนะครับว่าวันนี้รายการ Bangkok Green ของเราขอนำเสนอเรื่องราวดีๆสำหรับผู้ที่สนใจที่จะปลูกต้นไม้เล็กๆนะครับส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นและเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับต้นไม้อะไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยครับ
แคคตัส หรือที่ใครหลายคนเรียกว่ากระบองเพชร พันไม้ยืนต้นขนาดเล็กที่เป็นที่นิยมปลูกเลี้ยงกันมากค่ะ วันนี้เราขอพาคุณผู้ชมมากันที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ จะไปเรียนรู้และทำความรู้จักกับความสวยงามของกระบองเพชรหลากหลายสายพันธุ์ จากแหล่งเพาะเลี้ยงกระบองเพชรที่ถือได้ว่าเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดของประเทศเลยก็ว่าได้ กระท่อมลุงจรค่ะ หลายคนคงคุ้นเคยกับชื่อนี้ค่ะ ซึ่งหากผู้ที่รักในเรื่องของกระบองเพชรแล้วล่ะก็ ดิฉันคิดว่าที่นี่ล่ะค่ะ สถานที่ที่จะสร้างความสุขให้กับแฟนพันธุ์แท้แคคตัสได้เป็นอย่างดี
ครับผมภูเขาชากสิกนะครับจากสวนกระท่อมลุงจรสวัสดีครับคือกระบองเพชรเนี่ยมันเริ่มต้นจากการนำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับเพราะว่าบ้านเราไม่ไม่มีกระบองเพชรมากนักนะครับก็ ส่วนใหญ่เราก็จะนำเข้ามาจากทางอเมริกาใต้อเมริกาแล้วก็ทางยุโรปอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาจะเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างชอบแดดเยอะนะครับแล้วก็ น้ำไม่ค่อยเยอะนัก แล้วก็ชอบอากาศที่ค่อนข้างเย็นหรือว่าชื้นเนี่ยแล้วแต่ชนิดของต้นไม้นะครับเพราะว่ามัน พวกที่เป็นแคคตัสที่รวมๆกันมันจะสะสมมาจากหลายที่มากเพราะฉะนั้นนิสัยจะค่อนข้างต่างกันครับ วงจรชีวิตคือกระบองเพชรเนี่ยจะเป็นต้นไม้ที่ยืนต้นนะครับแล้วก็ มีรอบของการออกดอกแต่ละชนิดเนี่ยไม่เท่ากันบางชนิดเนี่ยในบ้านเราก็จะออกดอกประมาณปีละครั้งนะครับบางชนิดก็ออกดอกปีละหลายๆครั้งครับ เรื่องของการวิวัฒนาการของต้นกระบองเพชรเนี่ยมัน มันไม่เปลี่ยนแปลงมาก เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างเจริญเติบโตช้าอยู่แล้วนะครับ มันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมาก รูปทรงก็จะเดิมๆ เพียงแต่ว่ามีการ ค้นพบใหม่ๆเรื่อยๆ ที่มีความหลากหลายขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเพาะพันธุ์เนี่ยเขาก็จะมีการผสมข้ามพันธุ์ ซึ่งมันจะทำให้ได้สายพันธุ์ใหม่ๆออกมาด้วย ความหลากหลายมันจะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โครงสร้างหลักๆของต้นก็จะมีส่วนที่เป็น ลำต้นนะครับ แล้วก็มีส่วนที่เป็นหนาม แล้วก็ส่วนที่เป็นรากแก้ว แล้วก็รากฝอยนะครับ หลักๆก็จะเป็นลักษณะนั้น ส่วนลักษณะหนามกับลำต้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ว่าจะเป็นอย่างไรครับ เอ่อคือจะต้องเป็นพื้นที่ที่ไม่โดนฝนหรือว่าฝนน้อยๆนะครับ หลักๆเลย ถ้าเอามาปลูกในบ้านเราก็ควรจะมีโรงเรือนจะค่อนข้างดีกว่า แล้วก็ ชอบบางชนิดจะชอบอากาศค่อนข้างเย็นหน่อยนะครับ เดิมเลยของบ้านเราเนี่ยมันมันมีน้อยนะครับ ก็แต่ว่าด้วยการสะสมที่ค่อนข้างนานในบ้านเราเนี่ยมันก็ทำให้ความหลากหลายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ตอนนี้เนี่ยก็ไม่ไม่แพ้ต่างประเทศแล้วล่ะครับ มีประมาณพันกว่าถึง สองพัน ชนิดนะครับ ที่เริ่มสะสมแล้วก็พัฒนาขึ้นมานะครับ ก็ สองพัน กว่านี้ก็ยังไม่ครบนะครับ มีมีอีกเยอะที่ที่สามารถเอามาทำแล้วก็พัฒนาต่อไปได้นะครับ คือต้นไม้บางอย่างเนี่ยมันมันมีการกลายได้ตลอดเวลา เพราะว่า มันออกดอกบ่อยนะครับ เราก็ผสมข้ามพันธุ์ได้ อย่างชนิดที่เป็น เรียกแอสโทรไฟตัมนะครับ ถ้าด้านหน้านี้ก็จะ มันจะมีการออกดอกแล้วก็พัฒนาอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ผสมข้ามสายข้ามพันธุ์ให้ได้ฟอร์มให้ได้ลายใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาครับ ก็ มันก็จะมีอะไรที่แปลกแตกต่างขึ้นไปเรื่อยๆครับ คือลูกค้านี่ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่กับคนที่เลี้ยงเป็นอยู่แล้ว ในส่วนที่เริ่มเล่นใหม่ก็ต้องแนะนำในในส่วนของจุดเริ่มต้นเรื่องวิธีการเลี้ยงดูแลอะไรอย่างเงี้ยส่วนคนที่เริ่มเป็นอยู่แล้วก็จะคุยกันเรื่องสายพันธุ์เรื่อง เทคนิคการเลี้ยงอะไรที่มันที่มันค่อนข้างยากขึ้นนิดนึงนะครับ พื้นที่ที่มีอากาศเย็นหน่อยก็จะค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกันจริงๆแล้วเลี้ยงได้ทั่วประเทศแหละครับถ้ามีโรงเรือนมีสภาพแวดล้อมที่กันฝนได้นะครับ ก็ ควรจะมีพื้นที่ที่ไม่โดนฝนแล้วก็โดนแดดในการเลี้ยงนะครับก็คือเลี้ยงแล้วมันจะเสียหายน้อยแล้วก็ ถ้าสนใจจริงๆเนี่ยก็ ก็เริ่มจากที่ตัวเองชอบพัฒนาไปเรื่อยๆครับมันจะทำให้ ไม่ไม่เบื่อง่ายแล้วก็เลี้ยงในระยะยาวได้แต่ว่าถ้าสะสมอะไรก็ได้มันจะเบื่อง่ายแล้วก็เลิกไปในที่สุดครับคือต้นกระบองเพชรเนี่ยมันเป็นต้นไม้ที่ไม่เหมือนต้นไม้ มีรูปทรงมีลักษณะฟอร์มที่แตกต่างไปจากต้นไม้โดยทั่วไปนะครับมัน มันมีลักษณะพิเศษตรงนี้แล้วมันก็ทำให้ คนที่ไม่เคยเลี้ยงคนที่ไม่เคยพบเคยเห็นว่า ว่าลักษณะมันเป็นยังไงเนี่ยมันมันสะดุดตานะครับมันไม่เหมือนต้นไม้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยิมโนคาลิเซียมกับแอสโทรไฟตัมนะครับหลักๆ สองพัน ที่คนนิยมเลี้ยงเพราะว่าราคามันไม่สูงนักแล้วก็ มีความสวยงามแล้วก็ค่อนข้างทน คือถ้าเป็นผลกระทบต่อระบบนิเวศหรือว่า หรือว่าสิ่งแวดล้อมในบ้านเราเนี่ยคงไม่ได้มากมายนักเพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่ ไม่ได้กินพื้นที่มากไม่ได้คลุมครอบคลุมพื้นที่ใหญ่โตอะไรนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะที่เป็น เป็นงานอดิเรกเอาไว้ดู เพื่อความเพลินอะไรมากกว่าแต่ว่าถ้าผลกระทบในในมุมกว้างของระบบนิเวศเนี่ยมันแทบจะไม่มีผลอะไรในบ้านเรานะครับนอกจากต่างประเทศจริงๆซึ่ง ซึ่งก็มีบ้างที่เป็น เป็นแหล่งกำเนิดของสัตว์มีชีวิตอื่นๆเป็นแหล่งกำเนิดของ พืชพันธุ์สายอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนั้นก็คือจะเป็นพวก ที่มันอยู่ตามธรรมชาติแล้วครับไม่ใช่เป็นต้นไม้ที่เอามาตกแต่งหรือว่าเอามาพัฒนาสายพันธุ์ในบ้านเราคือกระบองเพชรเนี่ยมันมี สายพันธุ์ที่ค่อนข้างหลากหลายในกลุ่มราคาก็จะค่อนข้างหลากหลายนะครับอยากแนะนำมือใหม่คนเลี้ยงเริ่มต้นเนี่ยให้ ให้ศึกษาแล้วก็ให้มีพื้นที่ในการเลี้ยงที่เลี้ยงเขาได้จริงๆนะครับแล้วก็ ค่อยๆเล่นไปอย่าไปทุ่ม เงินทีเดียวหนักๆเลยเพราะว่าถ้าการใช้เงินทุ่มทีเดียวหนักๆเลยเล่นไปเนี่ยมันในระยะยาวมันจะอาจจะไม่ได้ผลเท่ากับการค่อยๆปรับ สถานที่เลี้ยงกับวิธีการเลี้ยงไปครับจะทำให้สนุกกับการเลี้ยงได้ง่ายกว่า ครับผมถ้ารายละเอียดของการติดต่อก็จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อังเคิลจอห์นส์ ดอท คอม นะครับหรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ห้า สอง ห้า หก แปด เจ็ด สี่ ครับ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับและช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวของต้นกระบองเพชรน่ารักน่ารักกันต่อครับ